รอให้เณรขึ้นมาก่อนหมดไม่ดีไหม <laughs> อะไรก็ได้เนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สาธุโคปัพพชานามะติ ขอถวายความเคารพ เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยัง สิรินทโรด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ขอแสดงความนับถือเจ้าคุณพระวชิระวรคุณ เจ้าวาดวัดศรีรัตนธรรมาราม เจ้าคณะอำเภอจังหวัดสมุทรปราการตลอดถึงสหธรรมิกและเหล่ากอสมณะคือสามเณรทั้งหลาย และญาติโยมด้วย โอกาสวาระนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อปฏิสันถารต้อนรับขับสู้ ผู้มาเยือน แทนท่าน พระคุณเจ้าองค์หนึ่ง ท่านเดินทางไปอุดรก็เลย มาแทนกัน <coughs> ในอุเทศบทที่ตั้งไว้ว่าสาธุโคปปชานามะ ขึ้นชื่อว่าการบวชดีนักแล ถามว่าสาธุคืออะไร ญาติโยมพิธีกรตอนเช้าก็จะ พูดแต่สาธุสาธุกันทุกวันทุกวัน นับว่า เป็นความโชคดีอย่างมากของชาวพุทธอย่างแท้จริง คำว่าสาธุนี้ไม่มีในศาสนาอื่นเลยนะ คำคำนี้ถ้าไม่มีพุทธศาสนาบังเกิดขึ้น ย่อมไม่มีแน่นอน วันนี้จะได้นำเหตุที่เป็นมาเป็นไปของคำว่าสาธุสาธุอนุโมทามิ มามอบให้เพื่อเป็นธรรมบรรณาการ ให้แก่ญาติธรรมและการปฏิสันถารในวันนี้ให้กับทุกๆท่าน ความเป็นมาของคำว่าสาธุสาธุอนุโมทามิ มีเรื่องเกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลว่า ชายคนหนึ่งอยู่ในสาวัตถีนครแคว้นโกศล ได้ฟังพระธรรมเทศนาแล้วเห็นโทษในการครองเรือนมีจิตศรัทธาปรารถนาจะลาครอบครัวไปบวช เพื่อแสวงหาความสงบในสมณธรรม จึงลาภรรยาไปบวช ได้ตั้งใจภาคเพียรในสมณธรรมตามที่ปรารถนาไว้ตลอดมา ต่อมาพระราชาปเสนทิโกศลได้ทรงพบหญิงผู้เคยเป็นภรรยาของชายผู้นั้น และเมื่อทรงทราบเหตุความเป็นมาทั้งหมดจึงเกิดสมเพชในนางผู้เป็นภรรยาของชายผู้นั้น จึงรับสั่งให้นำหญิงนั้นมาเลี้ยงไว้ในวัง เพื่อสงเคราะห์โดยตั้งให้เป็นสนม อยู่มาวันหนึ่งราชบุรุษได้นำ นีลุบล แปลว่าดอกบัวสีเขียวๆไปถวาย พระเจ้าปเสนทิกำมือหนึ่งน่าจะเป็นกำใหญ่ๆนะเพราะได้แจกจนทั่วถึง พระองค์จึงประทานแก่สนมกำนันทั้งหลาย ฝ่ายสตรีที่เป็นภรรยาของชายที่ไปบวชนั้น เมื่อได้รับพระราชทานก็ยิ้มแย้มแจ่มใสสมาย แสดงความยินดีดีใจยิ่งดุจนางสนมคนอื่นๆแต่ว่า พอกลิ่นดอกนิลุบลดอกบัวเขียว ไปผ่านจมูก ได้กลิ่น นางกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่จึงร้องไห้จนน้ำตาไหลอาบแก้ม พระเจ้าปเสนทิโกศลสมัยนั้น ในสมัย ในพระทัยของพระองค์จึง มีความสงสัย จึงตรัสถามว่าเหตุใดนางจึงยิ้มแย้มแจ่มใสในตอนแรกแล้วร้องไห้ภายหลัง นางจึงกราบทูลว่านางที่นางยิ้ม ด้วยความดีใจเพราะได้รับดอกบัวที่พระองค์กรุณาประทานให้ แต่พอได้กลิ่นดอกบัวสีเขียว หอมเหมือนกลิ่นปากของอดีตสามีที่ลาไปบวช นางคิดถึงความหลังจึงร้องไห้ พระเจ้าปเสนทิโกศลไม่เชื่อง่ายๆจะลองพิสูจน์ต้องการพิสูจน์ความจริงจากวาจาของนางอีกครั้งหนึ่งจึงโปรดให้จัดงานประดับพระราชวังด้วยของหอมทั้งปวง เว้นแต่ดอกนิลุบล ไม่ให้เอาดอกบัวเขียวไปประดับ ให้เอาของหอมอย่างอื่น แล้วอาราธนาพระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยเหล่าภิกษุสาวกให้ ฉันภัตตาหารในพระราชวัง จากนั้นมีพระราชดำรัสถามหญิงนั้นว่า พระมหาเถระองค์ไหนล่ะที่นางอ้างว่าเคยเป็นอดีตสามี หญิงก็ชี้ไปที่พระมหาเถระ รูปใดรูปหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงนั้น เมื่อเสร็จภัตกิจแล้วพระราชาอาราธนาให้พระ นิมนต์พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์องค์อื่นๆกลับไปก่อน กลับไปวัดเลยไม่ต้องให้ยถาสัพพีเว้นแต่พระมหาเถระรูปเดียวที่หญิงผู้นั้นชี้ ขอให้อยู่เพียงรูปเดียว เพื่อกล่าวคำอนุโมทนากถา เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์จำนวนหนึ่งเสด็จกลับไปแล้ว พระมหาเถระจึงกล่าวสัมโมทนียกถาอนุโมทนาด้วยน้ำเสียงอันไพเราะ และกลิ่นดอกบัว หอมพุ่งออกจากปากของพระเถระรูปนั้นอย่างน่าอัศจรรย์กลบเสียซึ่งกลิ่นดอกไม้ของหอมทั้งปวง ว่ากันว่ากลิ่นปากของพระมหาเถระ หอมกระจายฟุ้งไปทั่วพระราชวัง ดุจดังกลิ่นหอมของกลิ่นการบูร หรือกลิ่นพิมเสนผสมกฤษณาซึ่งเป็นดอกไม้ป่าที่หอมใช้เป็นสมุนไพรหอมยิ่งกว่าดอกนิลุบลสีเขียวเสียอีก ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นแก่ชนทั้งหลายนะโยม เกิดขึ้นแก่ชนทั้งหลายในวัง <coughs> ส่วนพระราชาปสินทุโกศล เมื่อเห็นจริงตามความเป็นจริงสดสดร้อนร้อนใหม่ๆตามที่นางนั้นกราบทูลก็ทรงโสมนัส น้อมนมัสการ ฝ่ายพระเถระเสร็จสิ้นการอนุโมทนาแล้วก็กลับสู่วิหารเชตวัน ครั้นพอรุ่งเช้าขึ้นอีกวันหนึ่งพระราชาปเสนทิโกศลจึงเสด็จไปสู่วิหารเชตวัน กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าเหตุใดหนอปากของพระมหาเถระจึงมีกลิ่นหอมดุจดังดอก อุบลสีเขียวเช่นนั้น <coughs> ท่านได้สร้างบุญกุศลอันใดมาพระเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า มหาบพิตรเอ๋ยเพราะ ปุพพชาติปางก่อน ภิกษุรูปนี้ได้เคย ไปฟังพระสัทธรรมเทศนาที่ไพเราะจับใจในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด เต็มตื้นอิ่มเอิบปีติยินดีอย่างยิ่ง จึงเปล่งอุทานเสียงดังฟังชัดว่าสาธุสาธุอนุโมทามิ อานิสงส์แห่งการฟังพระสัทธรรมเทศนา ได้ส่งผลให้ท่านได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหัตผลพ้นทุกข์ทั้งปวงใน ชาติสุดท้ายคือชาติของพระพุทธเจ้าโคดมเหล่านี้แหละโยมอันหนึ่ง ส่วนกลิ่นปากหอมดัง เหมือนดอกอุบลสีเขียวเป็นดังนี้มานับภพนับชาติไม่ถ้วนทีเดียวในอดีต อีกประการหนึ่งผลการกล่าวสาธุสาธุ สาธุการเนี่ย ย่อมทำให้ปิดกั้นกระแสบาปเสียได้ คืออกุศลจิตอันเป็นฝ่ายไม่ดีที่คิดริษยาพยาบาทผู้อื่นในการทำความดีของผู้อื่นไม่ยอมอนุโมทนากับเขา มีความอิจฉาริษยา ย่อมไม่ปรากฏไม่เกิดขึ้นแก่ผู้ที่กล่าวสาธุการอยู่เป็นเนืองนิด จิตของเขาย่อมผ่องใส เป็นทางมาแห่ง บุญกุศล และย่อมเข้าถึงกระแสแห่งธรรมได้โดยง่ายดายตลอดถึงบรรลุมรรคผลนิพพานนั่นแหละ ดังนั้นเชิญชวนท่าน ต้อนรับปฏิสันถารโอภาปราศัยสหายธรรมมิตรภาพธรรมทุกๆท่านได้มาตั้งจิตอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันว่าสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิสุดท้ายท้ายที่สุดขอฝากคำกลอนบทกวีโดยพันเอกสุธีสุขสากลพิธีกรปท9ท่านกล่าวไว้น่าสนใจว่า สามเณรคือเหล่ากอแห่งสมณะ จากยุวะเป็นพุทธประเสริฐศรีด้วยศรัทธาเป็นทุนหนุนชีวีเข้าพิธีบรรพชาน่าชื่นชมสามเณรคืออภิชาตบุตรขนานแท้ ศีลมีสูงกว่าพ่อแม่สุขสั่งบุญสั่งสมสร้างความสุขแก่ญาติมิตรคิดปรารมอยู่ใต้ร่มแห่งธรรมะพระศาสดาวัดใหม่แห่งนี้ชื่อศรีรัตนธรรมารามเสริมคุณงามความดีทวีค่า เป็นบุญยิ่งเมื่อลูกหลานได้บรรพชา อนุโมทนาสาธุการทุกท่านเถิดการแสดงธรรมปฏิสันถารในวันนี้ก็เห็นว่าสมสมัยได้เวลาขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายทั้งคฤหัสถ์บรรพชิตตลอดเหล่ากอสมณะคือสามเณรทุกท่านทุกคนนั้นเถิดเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ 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 อนุโมทามิ ค่ะในลำดับต่อไปก็